โอ้โห ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย <laughs> ค่ะ ก็ในเบื้องต้นนะคะ ขอสวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป.5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ใครผ่านมาได้ชมคลิปนี้น่ารักแน่ๆเลยสำหรับกิจกรรมการเรียนเสริมในวันนี้นะคะ
ค่ะนะคะ
เป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ขอเชิญพับกบ เอ้ย พบกับคุณครู Sirirat Rujiwanich นะคะ เป็นผู้สอนรายวิชานี้ในระดับชั้นป.5 และป.6 ด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำเนื้อหาโดยรวมของรายวิชาเรากันนะคะ รายวิชาวิทยาการคำนวณในระดับชั้นป.5 นั้นประกอบด้วย 4 หน่วยการเรียนรู้ค่ะ เรื่องที่ 1 คือ การใช้เหตุผลแก้ปัญหา เรื่องที่ 2 นะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นค่ะ เรื่องที่ 3 การค้นหาข้อมูล และเรื่องสุดท้ายนะคะ คือเรื่องการใช้บริการอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้จนครบเนื้อหาตามหลักสูตรแล้ว สิ่งที่นักเรียนจะได้รับก็คือ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รวมทั้งรู้เท่าทัน และมีจริยธรรมอีกด้วยนะคะ ซึ่งข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ และกิจกรรมส่งท้ายในวันนี้ คุณครูขอแนะนำเกมแน่พอบอกว่าเกม เป็นอะไรที่พวกเราชื่นชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เกมนี้นอกจากจะได้รับความสนุกแล้ว ยังส่งเสริมการเรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด by coding กันด้วยค่ะ คุ้นๆไหมคะคำว่า coding เชื่อว่านักเรียนคงได้เรียนมาบ้างแล้วในระดับชั้นป.3 ป.4 นะคะ โดยเกมนี้นะคะจะเล่นผ่านเว็บไซต์ ซึ่งครูจะส่ง ลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากนักเรียนเล่นเกมนี้ผ่านจนครบทุกด่านแล้ว นักเรียนจะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยค่ะ ใครได้แล้ว แอดไลน์คุณครูตามลิงก์ด้านล่างนี้ แล้วส่งประกาศนียบัตรมาให้ครูชมบ้างนะคะ ค่ะ ก็เป็นการส่งท้ายละ ขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเล่นนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน และจะรอดูประกาศนียบัตรของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต้องทำอย่างไรให้เธอนั้นกลับมา โอ้จันเจ้าเอ๋ยเจ้ารู้บ้างไหมว่ายังมีใครที่คิดถึงเธอ ใจมันลอยยังคงละเมอคิดถึงแต่เธอคนเดียวเรื่อยไป ก่อนดวงใจพี่จะหมดแรง ก่อนสิ้นแสงตะวันลับตา ฝากใจลอยไปบนนภาโอแม่กันดาจะอยู่หนใด ก่อนดวงใจพี่จะหมดแรง ก่อนสิ้นแสงตะวันลับตา ฝากใจลอยไปบนนภาโอแม่กันดาจะอยู่หนใด